สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลย อยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะ ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube นะคะที่ RMUTP Live ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราหยิบยกนำมาเล่าให้ฟังกัน ก็ยังคงเป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลยค่ะ มาติดตามข่าวแรกกันที่กิจกรรมการประถมนิเทศนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยราชมงคลพระนครนะคะ โดยกองพัฒนานักศึกษาได้มีการจัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก้าวอย่างมั่นใจก้าวไปกับราชมงคลพระนครค่ะ โดยมีนักศึกษาจาก เก้า คณะนะคะเข้าร่วมกิจกรรม ผ่านสื่อผสมผสานรูปแบบใหม่ ที่ห้องประชุมมงคลอาภา อาคารมงคลอาภาคณะบริหารธุรกิจศูนย์พาณิชยการพระนคร เพื่อที่จะให้น้องๆนักศึกษาใหม่นะคะได้รับทราบเกี่ยวกับความเป็นมาของมหาวิทยาลัย รวมถึงยังเป็นการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และเพื่อให้นักศึกษามีความรักความภาคภูมิใจ ในความเป็นนักศึกษาของราชมงคลพระนครค่ะ ที่จะส่งผลให้นักศึกษาได้มีความพร้อม ในการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยอย่างมีความสุขค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังจะมีการบรรยายค่ะในหัวข้อเรื่องการใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีความสุขตลอดชีวิต โดยมีกองบัญชาการการศึกษา สำนักงานตำรวจแห่งชาติและภายในงานค่ะ ก็ยังมีบริษัท Big Bot เอ ไอ Company Limited นะคะ ก็ได้มาแจก license Big Bot เอ ไอ นะคะ ให้กับนักศึกษาฟรี เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการทำงานทำธุรกิจ แล้วก็การศึกษาค่ะ จำนวนกว่า หนึ่งพันสามร้อย นะคะ มูลค่ารวมแล้วก็กว่า สี่สิบหก ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่างานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานใหญ่นะคะ ในการต้อนรับนักศึกษาใหม่ของราชมงคลพระนครของเรานะคะ ในการที่น้องเนี่ยจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของราชมงคลพระนครของเราอีก สี่ ปีข้างหน้านะคะ น้องๆก็จะเรียนจบนะคะ เป็นบัณฑิตของราชมงคลพระนคร แต่ว่าตอนนี้ก้าวแรกนะคะของเราก็ขอให้น้องๆเนี่ยก้าวไปด้วยกันนะคะ ก้าวไปกับราชมงคลพระนครของเรา ในครั้งนี้ก็อยู่ในช่วงของการเปิดภาคเรียนด้วยนะคะ ขอให้น้องๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะ ในเรื่องของราชมงคลพระนครของเราให้ได้มากที่สุด เมื่อเรียนจบไปแล้วนะคะ น้องก็จะได้มีอนาคตที่ดีต่อไปข้างหน้าค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่การจัดกิจกรรมพัฒนาการประกันคุณภาพการศึกษาเพื่อการดำเนินการที่เป็นเลิศหรือว่า เอส พี อี ซี ค่ะ โดยดร.ณวรพล ราชสิริวัชรบุญค่ะ อธิการบดีของราชมงคลพระนครนะคะ ได้เป็นประธานเปิดโครงการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่องการประกันคุณภาพการศึกษาของสำนักงานอธิการบดีราชมงคลพระนครค่ะตามเกณฑ์คุณภาพการศึกษานะคะเพื่อการดำเนินการที่เป็นเลิศที่โรงแรม เอส ดี Avenue กรุงเทพมหานคร โดยมีหัวหน้างานนะคะหน่วยงานในสังกัดสำนักงานอธิการบดีเข้าร่วมกว่า สี่สิบ ท่านค่ะซึ่งการอบรมครั้งนี้นะคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดทำเกณฑ์คุณภาพการศึกษาเพื่อการดำเนินการที่เป็นเลิศและกำหนดเกณฑ์คุณภาพการศึกษาของสำนักงานอธิการบดีที่เชื่อมโยงและก็สอดคล้องกับการประกันคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครตามเกณฑ์คุณภาพการศึกษาเพื่อการดำเนินการที่เป็นเลิศค่ะโดยการจัดโครงการครั้งนี้นะคะได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์แก้วตาขาวเหลืองค่ะที่ปรึกษาด้านการประกันคุณภาพของมหาวิทยาลัยเป็นวิทยากรนะคะบรรยายเรื่องของ เอส พี อี ซี Overview ความเข้าใจเกี่ยวกับเกณฑ์คุณภาพการศึกษาเพื่อการดำเนินการที่เป็นเลิศฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ยังมีเรื่องของแนวทางการจัดทำโครงร่างองค์กรของมหาวิทยาลัยแล้วก็ยังมีการฝึกปฏิบัติกลุ่มนะคะในเรื่องของการจัดทำโครงร่างองค์กรของราชมงคลพระนครเพื่อให้ดำเนินการการประกันคุณภาพของมหาวิทยาลัยนั้นมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อที่โครงการเส้นทางความก้าวหน้าของบุคลากรสายวิชาการนะคะกิจกรรมที่สองค่ะเป็นการจัดทำผลงานทางวิชาการและคลินิกให้คำปรึกษาวิชาการค่ะ กองบริหารงานบุคคลราชมงคลพระนครค่ะได้จัดโครงการเส้นทางความก้าวหน้าของบุคลากรสายวิชาการกิจกรรมที่สองค่ะการจัดทำผลงานทางวิชาการและคลินิกให้คำปรึกษาวิชาการในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มิถุนายน ณ โรงแรมไมด้าแกลนทลาวดีจังหวัดนครปฐมค่ะโดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐโชติรักไทยเจริญชีพรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและพัฒนาคณาจารย์เป็นประธานในพิธีเปิดการจัดโครงการดังกล่าวนะคะก็เพื่อที่จะให้บุคลากรสายวิชาการได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และก็วิธีการแต่งตั้งบุคลากรให้ดำรงตำแหน่งทางวิชาการตามประกาศของกปอ.ค่ะเรื่องของหลักเกณฑ์และก็วิธีการพิจารณาแต่งตั้งบุคคลให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์และก็ศาสตราจารย์ค่ะและก็ยังจะเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับการจัดทำผลงานทางวิชาการและพัฒนาบุคลากรสายวิชาการให้มีทักษะกระบวนการเทคนิคในการจัดทำผลการสอนและก็ผลงานทางวิชาการเพื่อเสนอขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการค่ะ สำหรับการอบรมครั้งนี้นะคะได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดอกเตอร์ตรีทศเหล่าสิริหงทองค่ะให้เกียรติบรรยายนะคะเรื่องของหลักเกณฑ์และก็วิธีการพิจารณาแต่งตั้งบุคคลให้ดำรงตำแหน่งทางวิชาการค่ะคุณภูสิทธิ์พลายชมพูนะคะบรรณาธิการสำนักพิมพ์ โอเดียนสโตร์ บรรยายเรื่องของเทคนิคการจัดทำหนังสือและตำราฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการพิจารณาตำแหน่งทางวิชาการบรรยายเรื่องของการจัดทำเอกสารประกอบการขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการค่ะ แล้วก็มาทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะราชมงคลพระนครค่ะรับการตรวจประเมินคุณภาพภายนอกระดับอุดมศึกษาค่ะ โดยราชมงคลพระนครค่ะจัดให้มีการประเมินคุณภาพภายนอกระดับอุดมศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีดอกเตอร์ณัฐวรพล รัศริวัชรบุญอธิการบดีเป็นประธานค่ะในพิธีเปิดครั้งนี้นะคะที่ห้องประชุมรพีพัฒน์สำนักงานอธิการบดีราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศซึ่งการประเมินนี้ค่ะก็จะทำให้สถาบันอุดมศึกษาได้รับทราบถึงจุดแข็งปัญหาต่างๆนะคะแล้วก็ข้อควรปรับปรุงในด้านต่างๆเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการยกระดับมาตรฐานสถาบันอุดมศึกษาในอนาคตได้โดยได้รับเกียรตินะคะจากศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสาวนิชสุขภารังสีนะคะประธานกรรมการตรวจสอบประเมินรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชุติมาธรรมรักษารองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสาวณีสิกขาบัณฑิตค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จักริดโปณทองกรรมการตรวจประเมินโดยได้มีการตรวจสอบเอกสารพร้อมทั้งสัมภาษณ์นะคะผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียและก็ผู้ที่รับผิดชอบตัวบ่งชี้ต่างๆตลอดจนการตรวจเยี่ยมพื้นที่ทั้งสี่ศูนย์ของราชมงคลพระนครซึ่งประกอบไปด้วยศูนย์เทเวศศูนย์โชติเวชศูนย์พาณิชยการพระนครแล้วก็ที่ศูนย์พระนครเหนือนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมค่ะที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครที่ฝนได้หยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันในวันนี้สามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP LIVE วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ